ว่า ไหน
บรรยากาศนะครับซ้อมการประกวดพรุ่งนี้นะครับ
การตอบคำถามการวางแผนต่างๆคือ
บอสนกกำลังเว้ากับน้องๆครับ
เราไม่รู้ว่าเราจะเจอคำถามอะไรมันไม่เหมือนปีที่แล้วนะแจกคำถามไปแล้วมันอาจจะมีในวันพรุ่งนี้นะครับมันอาจจะมีหรือมันอาจจะไม่มีก็ได้อย่าคิดว่าตัวเองจะต้องได้อันนั้นอันนี้ สิ่งเดียวเลยที่เราต้องคิดได้คือสติ เข้าใจคำว่าสติป่ะ สติ สติมาปัญญามันจะเกิดคำว่าสตินี่คืออย่างไอ้ที่บอกทุกคนเลยว่าตอนที่เพิ่นถามนะเพิ่นว่าถามเร็วเด้เพิ่นถามเขาสองรอบเรามีเวลาคิดคำตอบตั้งแต่รอบแรกแล้ว คุณเกิดมาทำไมเนี่ยเราเริ่มคิดแล้วคำถาม แล้วเขาถามครั้งที่สองคุณเกิดมาทำไม
เกิดมาเพื่อสร้างความดีค่ะ
คิด ปุ๊บเกิดมาเพื่ออย่างเกิดมาเพื่อสรรสร้างความสุข และทำประโยชน์ให้กับสังคมและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรต่างๆเราสามารถพูดได้หมด แต่คือมือนี้แหละมันเป็นการเตรียมโตแล้วมิฉะนั้นคือเอาวันนี้เป็นบทเรียนให้ตัวเองไปต่อยอดในวันพรุ่งนี้อย่าคิดว่าตัวเองมาประกวดเพื่อโชว์ความสวยเฉยๆให้คิดว่าการที่เขาได้แต่งหน้าแต่งตาแต่งโตเสียเงินขึ้นมาอยู่ในคนเมืองคือเราต้องเป็นดาวเราต้องมง จะคิดแค่ว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเต็งมันไม่เลยเป็นตัวเต็งเด้ ที่บอกแบบนี้เลยมันไม่มีใครเป็นตัวเต็งแต่มันเป็นการวัดศักยภาพ มันเป็นการวัดศักยภาพของการเป็นนางงาม นางงามสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
เวทีสวยมาก
สวยอย่างเดียวไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องบวกกันเพราะว่าเป็นบุคลิกภาพความสวยอาจจะมากอยู่น้อยนึงนะครับจริงๆแล้วมันมีมามืดมาเรื่อยๆนะครับ คือมือนี่ผู้ใดสั่นให้คิดว่าการที่ตัวเองก้าวเข้ามาอยู่บนเวทีแล้วอ่ะมันคือความกล้ามากเลยนะ เขาไปหมุนนี่คนเมืองนี่เขาเห็นเขาเบิ่งแล้วว่าร่างกายเขาสรีระเขาเป็นแบบไหนมิฉะนั้นเราไม่มีอะไรต้องกลัวทั้งนั้น เราไม่มีอะไรต้องกลัวต้องอายอีกต่อไปแล้วพยายามให้เจ้าของหลุดไม่ใช่ขายขำนะมันเป็นการขายความฉลาด ขายความฉลาดขายความเป็นเจ้าของ ลองนึกถึงเวลาตัวเองรู้สึกสบายสบายสมองที่สุด แล้วเราคิดอะไรออกมาอย่างเงี้ยเราคิดออกมาเนี่ยคำว่าคอนเทนต์น่ะ คอนเทนต์มันก็คือการสมมุติเรื่องเพื่อแสดงขึ้นมา ให้คนได้ชม และให้คนได้รู้สึกบันเทิงและมีความสุขไปในคอนเทนต์ของเรา คอนเทนต์การแต่งเรื่องเหมือนพี่อัดคลิปเนี่ย อัดคลิปแต่ละวันเนี่ยคือคอนเทนต์เพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกับบอสนูจริงๆมันเป็นการแสดงคอนเทนต์เพื่อสร้างประโยชน์เพื่อสร้างรายได้ ต่อยอดเพจวงเรามีอะไรบ้างมีเพจ มี YouTube มีการสร้างรายได้เกี่ยวกับเพจมันเป็นประโยชน์ต่อเราและสังคมอะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถเอาออกมาพูดได้หมดเลยในองค์กรเราคำถามเราถ้านึกไม่ออกให้โยงเข้าถึงเรื่องวงก็ได้ นะครับให้เราโยงอะไรอันนี้คืออยากอบรมย้อนมาอย่างย้อนว่าอยากให้มืออื่นผู้ใดตายไหม ไม่อยากให้มีคนตายไหมน้ำหนึ่งก็เก่งขึ้นนะถ้าน้ำหนึ่งตอบตรง ก็ดีแล้วอ่ะคะแนนมันจะเกิดขึ้นเองเหลือแค่ความคม เขาตอบตรงแล้วเขาใส่ความคมต่อไปความคมคืออย่างความคมคือคำที่คณะกรรมการคิดไม่ถึง หรือตัวเราเองก็คิดอยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูดเราพูดได้หมดแต่ไม่ใช่การหัวเราะหรือการสั่นเราพูดไม่ได้ อันนั้นคือเราไม่มีความคิด เราไม่ได้คิดอะไรเลยตอนที่ไปยืนคือเราสั่นเรากลัวถ้ากลัวก็ไม่ต้องขึ้นตั้งแต่แรก นะครับแต่อันนี้เราข้ามเข้ามาแล้วเข้ามาฝึกฝนแล้วนี่ เข้าขามความกลัวมาแล้ว50%ได้นี่ เราข้ามความกลัวมาแล้ว 50% พรุ่งนี้ลองข้ามความกลัวสัก100ให้มันเต็ม100ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตอบไม่ได้ให้พกความมั่นใจมา มันเท่านั้นที่เดียในห้องชนะแล้วก็ได้มง ใช่ปะ เราต้องมั่น อย่าคิดว่าตัวเองจะไม่ได้ยังไงกูก็ไม่ได้อยู่แล้วขอให้กูได้ใส่ชุดได้ขึ้นมาเดินไม่ได้ถ้าคิดอย่างนั้น มันต้องประกวด เราต้องมองว่าเราต้องได้มงอันนี้ต้องได้มงนี่ก็ต้องได้มงเพราะว่าทุกคนคุณสมบัติเท่าเทียมกันเลย นะครับ ผู้นี้ก็จะมีคะแนนความพร้อมฟังนะป้าหน้าอ๋อยเขาจะนัดกี่โมง คะแนนความพร้อมก็มีนะครับเราได้คะแนนความพร้อมมากกว่าคะแนนความสวย เราก็คือสามารถรับมงได้เหมือนกันนะครับ คืออย่าทำให้ตัวเองเสียในเรื่องของคะแนน ถ้าเรามีคะแนนแล้วอาจจะตอบคำถามได้ไม่เป๊ะมากแต่คะแนนมันสูงกว่าคนที่ตอบดีแต่คนนั้น เวลาไม่ได้ เวลา รายงานตัวมาท่าน อันนั้นก็คะแนนโดนตัดไปต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไม่ได้นะครับทุกอย่างมันประกอบกันหมด แต่ขอให้มืออื่นเป็นมือที่ ให้พวกเธอมีความสุขที่สุดเพราะว่าที่ทำทุกอย่างตรงนี้เพื่อให้พวกเธอมีความสุขให้พวกเธอได้แสดงความเป็นกระเทย แสดงศักยภาพของความเป็นนางงาม เราคนหลายคนนะครับที่อยากได้โอกาสแบบเราที่อยากขึ้นเวทีสวยๆแบบนี้แต่ไม่มีใครได้โอกาสนั้นนอกจากวงหมอลำเสียงวิหคแต่ที่ทำอันนี้เพื่อให้พวกหนูมีความสุขแล้วก็ให้พวกหนูแสดงศักยภาพขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็วันที่ประสบความสำเร็จของทุกๆคน มีแพ้มีชนะ การแข่งขันมีแพ้มีชนะก็ขอให้ทุกคนให้อภัยซึ่งกันและกันให้อภัยคณะกรรมการขอให้ทุกคนโชคดีปังๆได้รับมงนะครับ แล้วก็มืออื่นอาจว่ามีผลในการตัดสิน
สาธุ
มีผลแค่รางวัลเดียวคือขวัญใจบอสขวัญใจผู้บริหารอันนี้คือรางวัลที่พี่กับพี่นุชตกลงกันว่าจะให้ใครนะครับ ผู้ใดเตะตา กับคือผู้นั้นใดวันนี้ยังไม่มีใครเตะตาหรอกพรุ่งนี้แต่งออกมาแล้วผู้ใดสิมีของผู้ใดมู่มากอะไรก็จะได้ไปแล้วก็ขวัญใจมหาชนขวัญใจมหาชนคือจะมีดอกกุหลาบขายให้ดอกละ40
เตะตา
บาท ใครได้รับดอกกุหลาบมากกว่าคนอื่นเขาก็สิมานับดอกกุหลาบคนนั้นก็ได้ขวัญใจมหาชนได้เงินรางวัลและสายสะพาย
มี
นะครับก็มี1 2 3 4 5นะครับคนที่ตกรอบก็จะมีรางวัลปลอบใจให้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการประกวดที่สมบูรณ์แบบขอให้ทุกคนเฮ็ดให้มันสมเวทีเฮ็ดให้มันสมหน้าสมตาเจ้าของ โอเคนะครับ ตั้งสติดีๆพรุ่งนี้ตั้งสติดีๆ ถ้าคิดว่าตัวเองดื่มแล้วนึกไม่ออกอย่าไปดื่ม อย่าดื่ม ถ้าคิดว่าตัวเอง ปกติเขาคิดออกเขาสามารถที่จะคิดออกกรรมการถามมาถามมาเลยจ้ะ ลองใช้คำนี้ดูนะถามมาเลยจ้ะแล้วพวกเธอจะตอบได้ มึงถามมาเลยคิดซะเนี่ยแหละถามมาเลยจ้ะฉันพร้อมตอบเนี่ยแล้วพวกเธอจะตอบได้แต่ถ้าพวกเธอเป็นกลัวยังไงก็ตอบไม่ได้นะจะจำไว้เด้อถามมาเลย เนี่ยท่องในใจถามมาเลยฉันรอตอบ นะเชื่อแล้วมันจะตอบได้ โอเคครับมีอะไรจะพูดกับน้องๆไหมน้องหน่อย